โอ้โหดูนะครับบอลยันหลักสวยครับ รอโอ้โหหมัดตบครับหมัดซ้ายลูกนี้ เข้ามาถีบยอดอก โอ้โหไต่ลุยครับเจอแข้งซ้ายของฟ้า
โอ้ยเจอฮุกอีกแล้วครับต้องระวังนะครับหมัดฮุกหมัดกระแทก
ยุทธวิธีของฟ้าใสทำยังไงครับนี่ครับของดีมีอยู่กับตัวครับแข้ง
พัชบุรีประกบออกมานี่ได้เสียเลยครับ อือหือ เอาครับต้องเติมให้เต็มครับซ้ายของฟ้าใสแม่
แม่จิ้มลำตัวแล้ว
แล้วคอยสวนคอยโต้คอยจิ้ม
โอ้โหดูนะครับบอลยันหลักสวยครับ โอ้โหเจอศอก
ป้าครับโดนศอกหน้าหงายครับนี่ครับ แม่อาวุธสวยแต่ว่าถอยครับทางด้านของฟ้าใส
โอ้โห
โอ้ยนี่แหละครับไปถอยครับเข้าง่ำ
รอจังหวะแล้วครับนี่ครับแข้งซ้ายมาครับพาโลมา ตับ
สไตล์หนูเป็นยังไงทีมหงายท้อง
เอาดันโอ้โห
ทีเดียวนี่เอาไม่อยู่ครับพาโลมาเนี่ยดื้อจริงๆครับ
อื้อหือ
นี่ครับซ้ายสวยนะครับเตะซ้าย เป็นทรงเป็นสไตล์ครับเตะซ้ายวนซ้ายออกซ้าย เจอฮาว่าเจอจูดี้โอ้โหหนักๆทั้งนั้นครับนี่ลูกทีครับดิสเบรก สวยงามครับมอนยันหลัก นี่คือศาสตร์นี่คือศิลป์ครับ หญิงกับชายนี่ไม่แตกต่างกันเลยครับความมันนะครับนี่ครับตบซ้ายฮุกขวา ก้าวแล้วแทงครับลูกเก่ง แหม่หน้าผากนี่แดงกล่ำปูดไปเหมือนกันครับเจอศอก
Your winner goes to the red corner!
Muay Thai Super Champ.